สวัสดีค่ะ ก็อยู่ในช่องแพรวาไงจะไทยไหลแล้วนะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายวันนี้ขอเม้าท์มอยแบบก่อนอาบน้ำนะ คือจะบอกว่าตามตรงว่าจะบอกทุกคนตามตรงนะ ว่าไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยแม้กระทั่งเรียนก็ไม่เคยแบบประสบความที่มันเป็นดีๆอะไรอย่างนี้ ว่าเคยรับเกียรติบัตรนะ แต่เกียรติบัตรของทางโรงเรียนก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่รักของทุกคนอะไรอย่างนี้นะ ส่วนต่อมาก็คือ การที่แพรวาเป็นแพรวาถึงทุกวันนี้ก็คือแบบว่าเป็นคนที่ตึงเครียดมากๆ ล่าสุดว่าเคยมีแผลในใจว่า ถึงผู้ชายรักเราเพียงแค่คนเดียวจะขอดูอะไรของเราสุดท้ายเราก็ให้เขาในเชิงแค่เขาคือแฟนเรา เขามาจีบเราเขามาชอบเรา แต่เราไม่ได้บอกว่าเราชอบเขาในฐานะอะไร แค่บอกว่าเราชอบเขา รักเขา อยากมีอะไรกับเขา ถึงมีไปสุดท้ายไม่มีใครสนใจเราหรอกค่ะ แล้วก็จะบอกข้อ2นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าวันไหนที่คุณมีความสุขอ่ะ คุณจะมีความสุขไปเลย walking space คือคุณสามารถมีความสุขไปเลย 100% ไม่มีขาตั้งกล้องอ่ะ โอเค ตั้งละก็คือว่าจะมีความสุขในด้านนี้แหละ แล้วก็ข้อที่3ถามก่อนว่าเกิดมาได้ยังไงนะ ก็คือแม่วาเนี่ยไม่เคยทำกิฟต์ไม่เคยทำเด็กหลอดแก้ว แต่สำหรับวาเกิดทางธรรมชาติ คือออกจากท้องแม่โดยตรง แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์อย่างเรียบร้อย ตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งท้องอะไรอย่างนี้ มีแม่วาเนี่ยมีลูก2คน ก็จะมีพี่ชายวา1คนนะคะ พี่ชายชื่อนายชัยทัศน์แสนสุขสันติ ที่จริงเขาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่นายอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือเป็นชื่อนายชัยทัศน์แสนสุขสันติ ชื่อออแกนนะคะ ชื่อเล่น ส่วนวาก็เป็นลูกคนสุดท้าย เป็นลูกคนสุดท้องนะคะ ชื่อว่าประภาพินแสนสุขสันตินะคะทำไมนามสกุลถึงแสนสุขสันติ ทั้งที่ว่าแม่เรานามสกุลสุขสันติ คือแม่วาเนี่ยไม่อยากเป็นนามสกุลของตัวเอง ถ้าเปลี่ยนไปแล้วใครจะนึกถึงพ่อแม่ของแม่เราอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันรู้สึกว่าให้แม่เราแค่นามสกุลสุขสันต์ก็พอแล้ว อย่างน้อยเขาก็คือแม่เรานะเว้ย แต่ในตระกูลเราก็จะมีทั้งแสนสุขทั้งสุขศาสตร์ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ข้อที่4วาชอบสีอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าวาชอบสีอะไร เพราะทุกครั้งเกือบทุกคลิปใน YouTube ทั้งหมด มีแต่พื้นหลังตรงนี้สีชมพูใช่ไหมใช่ค่ะ ว่าชอบสีชมพู หลักๆนะ ถ้ามาเป็นเคส iPad อะสีชมพูไปเลยจ้า ห้องก็อยากให้ห้องเป็นธีมสีชมพู หมอนก็อยากให้หมอนสีชมพู อยากมีโทรศัพท์ที่เป็นเครื่องสีชมพูอะ อันนี้ iPad สีชมพู ข้างในเป็นสี rose gold แล้วก็ ว่าจะบอกตามตรงนะ ทำไมวาถึงอยากมีทีมงานและทีมเวิร์กที่ดี หรือเขาเรียกว่าการ community ในการแบบตัดต่อคลิป อัดคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ที่ว่าอยากหาเนี่ย หาทีมงานเพราะว่า ว่าจะได้ไม่ต้องมาถ่ายคลิปแค่คนเดียว เราก็จะสามารถมีหลายคอนเทนต์ได้โดยที่แบบมีตากล้องให้ มีนักคิดคอนเทนต์ให้ มีคนที่จะมาตัดต่อคลิปให้เราอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องมาแบบ ลำบากในการตัดต่อเอง ทุกวันนี้ว่าก็ไม่ได้ตัด คือว่าก็ไม่ได้ตัดต่อว่าก็เอาแบบความเรียล ความแบบ ความเรียลของแพรวาเองว่าวันนี้ว่าจะทำอะไรอะไรต่อมีอะไรเองอะไรอย่างงี้ แต่ส่วนใหญ่ว่าจะมาอัปเดตว่าอะ YouTube ว่าก็ต้องมีคลิปว่าบ้างละ YouTube ว่าจะมีคลิปคนอื่นไม่ได้อะไรอย่างงี้ คือมันก็มีคลิปคนอื่นได้ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าว่าอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้นะว่าไม่ชอบอะไรอย่างงี้คือว่า I don't know นะ ส่วนต่อมาก็คือ มีคนชอบถามกันบ่อยมากว่าทำไมพี่แพรวาหน้าขาว ไปทำอะไรมาทำไมหน้าขาว ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ หน้าขาวมาตั้งแต่เกิดจริงๆ ตัวขาวมาตั้งแต่เกิด พอไปทะเลปุ๊บก็จะดำทันที แต่หน้าก็ยังขาวอยู่ เพราะว่าหน้าเป็นที่เซนซิทีฟมากที่สุด แล้วก็จะขาวที่สุดของร่างกายอะไรอย่างนี้ นะคะว่าไม่ได้ทาครีม แต่ว่าทากันแดดนิดหน่อย บางครั้งก็ไม่ได้ทาเลยหน้าก็ไม่ได้ ดำอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าเอาจากโลกภายนอกมาถามเนี่ย ลองดูแล้วกัน โลกภายนอกชอบถามมาว่า ทำไมไม่ทำนมคะ เดี๋ยวนะ ฉันก็มีนมอยู่แล้ว แต่ฉันจะทำนมทำไม ถ้าต่อไปอะถ้าวารู้สึกว่าวามีเงินเยอะวาสามารถที่จะศัลยกรรมหน้าอกได้วาก็จะทำนม แต่ตอนนี้คือว่ายังเด็กอยู่วาไม่สามารถที่จะแบบทำนมได้อะไรอย่างงี้ อายุประมาณ18สามารถทำนมได้ไหมทำได้นะ แต่ก็ต้อง ดูก่อน ก็แม่มาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ แล้วก็บอกว่าเพราะว่ามีคลิปมาอัปเดตแล้วนะคะ วันนี้มี2คลิปเนาะ คลิปแรกที่ลงไปก็แบบ สถานการณ์เกิดจากเมื่อวานคือตำรวจมา วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่มาเมาท์มอยนะคะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ แล้วจะจัดงานแฟนมิทติ้งถ้ามีคนติดตามเยอะ